นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้าย ตอนที่ 24 นารดา ผลักอกกว้างของเรนัลโด เธอต้องการจะไปให้พ้นจากห้องของเขา ออกจากสิ่งที่เขาเป็น เธอไม่อยากตกอยู่เป็นเบี้ยล่างของเขาอีกต่อไป เธอจะเลิก จะเลิกก็เลิก อย่ามาให้ความหวังกับเธออีก แค่นี้เธอก็เสียใจมากพออยู่แล้ว เธอจงใจมาอ่อยไม่ใช่หรือไงนาราดา นี่ไง อยากอ่อย เหยื่อของเธอก็คือฉันไงล่ะ ฉันก็อยากจะลองดูเหมือนกัน ว่าเมียของฉันน่ะ จะหวานแค่ไหน คนเขาถึงได้ติดใจเธอ ทั้งไร่ ทั้งไอ้ลูกคนใช้นั่น เขาขบกราม แทบจะคำรามออกมาก่อนจะรวบร่างอวบอิ่มเข้ามาใกล้ ก่อนที่เขาจะถูกเธอผลักออกอย่างเต็มแรง ส้นสูงเกือบ4 นิ้วกับอาการเมาแชมเปญเล็กน้อย มันทำให้เธอล้มไม่เป็นท่า ก้นของเธอกระแทกพื้นพร้อมกับกระโปรงผ่าข้างของเธอถึงกับฉีกขาด และแล้วเดรสสีแดงกำมะหยี่ของเธอก็เปิดเปลือยต่อหน้าเขา เรนัลโดพ่นลมออกจากจมูกเหมือนจะระอาใจ แต่พอได้เห็นขาขาวๆกับผิวนวลเนียนใต้ร่มผ้า มันทำให้เขาอดใจไม่ไหว โอ๊ย นาราดาครวญครางด้วยความเจ็บ เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ทำไม่ได้ เพราะตอนนี้ชุดของเธอขาด และเป็นอาหารตาให้เรนัลโดเสียแล้ว สะใจคุณแล้วนี่ คุณก็แค่คนที่คอยจะทำร้ายฉันซ้ำๆ ฉันเกลียดคุณ เธอเองก็โกรธเหมือนกัน พอเธอคว้ากระเป๋าที่ติดตัวมา กะว่าจะส่งข้อความให้พ่อบ้าน ให้ช่วยหาชุดมาเปลี่ยนให้เธอ ขณะที่โรนัลโดนั้นไหวตัว เขาดึงเธอขึ้นมาก่อนที่เขาจะเหวี่ยงตัวของเธอขึ้นไปบนเตียงของเขา ว้าย นี่ คุณ เธอผลักไสเขาอย่างเป็นพลวัน รองเท้าสะบัดไปทั่ว เพราะไม่ยอมให้เขาแตะต้องตัวเธอได้ จะว่าเมาก็ใช่ มีทั้งความบ้าบิ่น ทำอะไรแปลกๆ สติของเธอกระจัดกระเจิง อย่างขาดสติ ขณะที่เรนันโดคว้าโทรศัพท์ของเธอแล้วขว้างทิ้งไป ไม่ให้เธอร้องขอความช่วยเหลือจากใครได้ สูทของเขาถูกถอดออกอย่างเชื่องช้า เขามองรูปร่างงดงามของเธอ ภายใต้เดรสที่มีรอยปริแตกอย่างใจเย็นกับอะไรอะไรใต้กางเกงของเขาที่กำลังตื่นตัวอย่างเต็มที่ แบบนี้ไม่ใช่เหรอนารดา แบบที่เธอชอบน่ะ แบบที่เธอให้ท่าอ่อยผู้คนไปทั่ว เขาหัวเราะอย่างเยาะหยัน เธอนอนกับทุกคนเลยนะ แล้วมันจะยุติธรรมได้ยังไงถ้าเธอไม่เคยนอนกับผัวของตัวเอง เขาทำท่าเยาะเย้ยเหมือนกับคนโง่ ฉันอุตส่าห์หลงเชื่อ ว่าเธอ ผู้หญิงอย่างเธอจะใสซื่อบริสุทธิ์ ก็เลยมัวแต่ให้เวลาเธอได้ปรับตัว แล้วใครจะไปรู้ว่าคนหน้าไม่อายอย่างเธอ มันจะชำนาญ ขนาดแสดงได้เก่ง เอารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมไปเลยนาฏดา เธอเก่งมากที่เธอหลอกฉันได้ คราวนี้นารดาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของเขา ในเมื่อเขายังเห็นว่า เธอมาอ่อยเขาแบบนี้ คุณมันบ้า คุณเรนันโด คุณมันก็แค่ผู้ชายเห็นแก่ตัวเท่านั้น เขายักไหล่ก่อนจะบิดปาก อย่างนึกรังเกียจ ใช่ ฉันเห็นแก่ตัว ฉันเห็นแก่ได้ ฉันจะต้องได้ทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งที่ดิน ทั้งไร่ของพ่อเธอ แล้วก็ตัวของเธอด้วย เลิกทำเป็นมารยาได้แล้ว เพราะฉันจะไม่เชื่อเธออีกต่อไป พูดจบเขาก็โถมร่างเข้าหาเธอ กรี๊ด ไม่ อย่านะ ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ เขาไม่ฟังเสียง เมื่อมือของเขาไปถึงตัวของเธอ ชุดเดรส งดงามสีกุหลาบ ก็ถูกฉีกออกคามือของเขา ขณะที่เขา กดร่างอรชรกับร่าง ที่นอนนั้น หลังจากนั้น เขาก็จูบเธออย่างกักขระ นารดาไม่ทันรู้อิโหนอิเหน่ เธอหันหน้าหนีบิดตัวออกจากร่างกำยำที่โถมทับก่อนจะจับทางเขาได้ เมื่อเธอกดริมฝีปาก ถูกเขาบดจูบ เธอจงใจจะกัดเขาอย่างเต็มแรงจนเลือดซิบ โอ๊ย เรนันโดสบถ ปล่อยฉันนะ เธอร้อง ใส่หน้าเขา คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เรนันโดยกหลังมือซับเลือด ก่อนที่เขาจะคว่ำเธอลงกับเตียง มีหรือที่คนอ่อนแรงกว่าอย่างนาราดาจะต้านทานแรงคนตัวโตๆอย่างเขาได้ ไม่ช้าเสียงกรีดร้องก็ไม่เป็นผลเมื่อคนเอาแต่ใจ กดข้อมือเธอลงกับเตียง แล้วลอกคราบเอาทั้งสองชิ้นที่เหลือออก จนเขาได้เห็นความงดงามตรงหน้าของเขาบนเรือนร่างอรามของเธอที่ไม่สามารถละสายตาจากเขาไปได้เลย จบแล้วนะคะ ตอนที่ 24 มีเท่านี้แหละ ตาจะแจ้งล่วงหน้านะคะ ตอนที่ 24 ก็อาจจะมีโฆษณาอยู่บ้างนะคะ ตาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ตาผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นบทที่ขึ้นเตียงแล้วเนาะ ทีนี้ว่าตอนที่ 25 น่ะ ตาจะตัดเป็น 18 บวกนะคะ สำหรับคนที่เข้าไปดูไม่ได้ คุณก็แค่ยืนยันอายุของคุณเท่านั้นนะคะ ตาเชื่อว่าไม่มีเด็กๆดูหรอกค่ะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้เขียนอะไรที่มันว่าวิวขนาดนั้นเนาะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย YouTube เขาค่อนข้างเคร่งค่ะ ตาก็เลยขอตัดออก เป็นตอนที่ 25 ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าดูไม่ได้เนาะ ก็เข้าไปกดยืนยันอายุของคุณนะคะ พวกนี้เขามีให้คุณสมัครอยู่แล้ว เขาเชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณ เพราะฉะนั้นเขามีอายุของคุณอยู่แล้วนะคะ ก็จะทราบดีเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ถ้าเจอผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสิน เพราะว่าตอนที่ 25 ตาไม่มีเลยนะคะ ตาคือต้องยอมให้ YouTube 1 คลิปนะคะ เพื่อที่ว่าตาจะไม่ต้องโดนปิดช่องนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับน้ำใจของทุกคน ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ